สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม ครูบรรจงให้หนูรู้จัก เด็กๆก็ช่างน่ารัก เรามารู้จักสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูแบงค์เช่นเคยกับกิจกรรมเสริมประสบการณ์ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียน เรื่อง รูปร่างต่างๆนะคะ ในหน่วยรูปขนาดรูปร่างแล้วก็รูปทรงงั้นเราไปดูกันเลยนะคะ ให้เด็กๆระบายสีรูปทรงต่างๆ ตามสีที่กำหนดให้ เริ่มจากรูปวงกลมนะคะ สีม่วง สามเหลี่ยม สีส้ม สี่เหลี่ยมด้านขนานสีชมพู วงรี สีเหลือง ดาว สีเขียว สี่เหลี่ยมผืนผ้า สีฟ้า หัวใจ สีแดง แล้วก็สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน สีน้ำเงินค่ะ เสร็จแล้วเด็กๆ ลากเส้นตามรอยปะนะคะ เริ่มจากวงกลมค่ะ เด็กๆ พยายามลากอย่าให้ออกนอกเส้นนะคะ ลากตามเส้นปะที่คุณครูมีให้เลยค่ะ ต่อไปสี่เหลี่ยมด้านขนานค่ะ ถัดไปก็รูปดาวนะคะ ต่อมาสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ สามเหลี่ยม หัวใจ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน และวงรีค่ะ เสร็จแล้วเด็กๆ ระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ
Quack, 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 quack. But only four little ducks came back. One, two, three, four. Four little ducks went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. But only three little ducks came back. One, two, three. Three little ducks went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. But only two little ducks came back. One, two. Two little ducks went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. But only one little duck came back. One, one little duck went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. But none of the five little ducks came back. Sad mother duck went out one day over the hill and
เด็กๆทำใบงานเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบาย
Five little ducks went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. And all of the five little ducks came back.